ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเป๊ปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กลับเข้ามาสู่เกมลายเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็เป็นอีเวนต์ ประจำวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ 13 เดือน 9 2559 นะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์ จี้เครื่องรางนะครับ เป็น คู่มือไกด์ผิดพลาดกับแท็กซี่สนามบิน เป็นแบบคริสตัลทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านอีเวนต์กันก่อนเดี๋ยวอาจจะหานะครับ นี่นะครับ คู่มือไกด์เนี่ยผิดพลาด คริสตัลนะครับ ถ้าเป็น S เนี่ยมีโอกาสที่เขามาตกแล้วเนี่ยจะเด้งไป เมืองที่แพงที่สุดเนี่ย 31-45% นะครับ ถ้าเป็น S บวกเนี่ยจะได้ 51-65% นะครับ ถ้าเป็นแท็กซี่สนามบินเนี่ย ก็คือโอกาส บินเสร็จเนี่ยและโอกาสได้ทอยต่อเนี่ย 35-42% ถ้าเป็น S บวกเนี่ย จะเป็น 45-52% นะครับ ซึ่งวิธีการหาเนี่ย ก็คือสุ่มจี้พรีเมียมนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มจี้เครื่องราง A ถึง S แล้วก็การรวมหนังสือแบบ Fix Combination นะฮะ อาจจะหาแล้วก็มีแสงเกียรติยศด้วยนะครับ เป็น มีจี้ใหม่ด้วยนะครับ โอ้โห ก็เป็นออฟใหม่ดิออฟดีเหมือนกันนะครับ ก็คือ เมื่อหลุมดำกำเนิด 70% สุ่มค่าผ่านทางในพื้นที่หลุมดำคูณ 2 คูณ 3 ถึงหรือคูณ 8 นะครับ ก็คือเมื่อเราสร้างหลุมดำตรงแลนด์มาร์คของเราเนี่ย โอกาส 70% เนี่ยมันจะสุ่มคูณนะครับ อันนี้ถาวรแล้วก็สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีคำว่าสะสมนะครับ แล้วก็เมื่อสร้างแลนด์มาร์ค 70% เนี่ย จะสุ่มค่าผ่านทางคูณ 2 คูณ 3 หรือคูณ 8 อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ก็คืออยู่ถาวรแล้วก็สะสมได้เรื่อยๆนะครับ ถึงคูณ 80 นะครับ น่าสนใจนะครับ วิธีการหาเนี่ยก็คือ หนังสือหายาก A level 7 บวก G อะไรก็ได้ A level 7 เนี่ย จะสุ่มรับ G เครื่องราง S ถึง S บวกก็คือดังนี้นะฮะ อันนี้ถ้าเป็นหายากเนี่ยจะได้แกนมฤตยูคู่มือไกด์ผิดพลาดคริสตัลเนาะพินัยกรรมของเศรษฐี แล้วก็ ตั๋วทองด่วนพิเศษคริสตัลสุดยอดนาฬิกาเรียกตัวด่วน CEO นะครับ ถ้าเป็นหนังสือสุดฮิตเนี่ย จะได้ โล่สะท้อนกลับคริสตัลตั๋วเครื่องบินช่วยชีพคริสตัล อนุสรณ์แห่งราชวงศ์ที่เติบโตนะครับ บัตรเชิญไม่คาดฝันแล้วก็ โทรโข่งคริสตัลนะฮะ แล้วแท็กซี่มาไงเนี่ยอ๋อหนังสือมีหนังสืออเนกประสงค์นะฮะก็คือได้แท็กซี่สนามบิน ที่ต้องการเนี่ยคือหนังสือหายากกับหนังสืออเนกประสงค์นะครับ เราต้องไปลองสุ่มมันดูหน่อยแล้วล่ะ อีเวนท์ที่แล้วผมเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับ จี้ อ่ะ ลองเลยแล้วกัน เต็ม จี้เต็มเลยเหรอ โอเค ผมจะทำการอัพไว้เลยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ในการรวมจี้เนาะ โอเค จะทำการอัพอย่างนี้เลย ทำการอัพเรียบร้อยให้เรียบร้อยเลย อัพไว้สัก2ชิ้นก่อนแล้วกัน เพื่อสะดวกรวดเร็ว อีเวนต์นี้หลายๆคนจะเห็นผมหานะฮะ และอาจจะเห็นผมหมดเพชรนะครับ เพราะว่ามันน่าสนใจนะ แต่ ผมต้องการแค่คู่มือไกด์นะครับ คู่มือไกด์เท่านั้นนะ เพราะว่าแท็กซี่สนามบินเนี่ย มันงั้นๆน่ะ 45% นะครับ มันเพิ่มมา7 มันเพิ่มมาเป็น 52 มันก็น่าสนใจอยู่หรอกเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าได้ก็โอเค แต่ผมอยากได้ คู่มือไกด์นะครับ เพราะว่าไหนวะ คู่มือไกด์ผมอยู่ไหน คู่มือไกด์ คู่มือไกด์ผมอยู่นี่นะครับ ยังไม่ได้อัพเป็น S บวกเลยด้วย ก็ว่าจะต้องหาอยู่เหมือนกัน เพราะมัน 65 นะครับ มัน จาก 50 มันเพิ่มมาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ ผมก็ลองหาดูเลยแล้วกัน ไปครับ ผมจะไปลองหาดู โอ้ อันนี้ GS ด้วย หาไม่เจอเลยนะครับ เต็มอีกแล้ว อัปเกรดอีก ไป อัพก็อัพ อัพสิครับ กลัวอะไรล่ะ ตังค์เหลือเยอะแยะ ไม่จริงอ่ะ เนี่ย เหลืออยู่แสนกว่า อีเวนท์ที่แล้วผม อยู่ดีก็สุ่มเล่นๆ อยู่ดีอารมณ์อินดี้ยังไงก็ไม่รู้ครับ สุ่มเล่นเฉยเลย แล้วก็ได้เฉยเลยครับ ดาร์คเทพีมิวครับ เนี่ย สุ่มเล่นอยู่ดีก็สุ่มเล่นก็เห็น ได้การ์ดมาเยอะผมก็เก็บไว้ก่อน ยังไม่ได้สังเกตอะไรก็มาดูอีกที อ้าว มันได้เรียบร้อยแล้ว ก็ เอาเลยครับ ไม่มีอะไรมากเลยฮะ เอาเลย โห ไม่ติดเลย เอ้ย ติดอยู่บวกหนึ่งเฮีย บวกหนึ่ง โอ้โห จริงปะเนี่ย อัพโคตรยากเลยอะ ไม่ติดด้วย เอ้ย ติดอยู่บวกสอง โอ้ โห ทำการสุ่มต่อครับมา ผมทำการย่อย GA บวกไปละ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ อีเวนต์มาใหม่ๆ นี่เขาใช้แค่ GA เนาะ รวมแล้วก็ได้ ได้สุดฮิตแล้วครับ ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ผมขอสุ่มให้หมดก่อนเนาะ เพราะผมดองไว้ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ กดรับทั้งหมดก่อน อันนี้เป็น รางวัลทองนะ ได้หนังสือสุดฮิตหนังสือสุดฮิตนี่เราได้อะไร ไปดูซิหนังสือสุดฮิตได้อะไร หนังสือสุดฮิตสุดฮิตนะครับ หนังสือสุดฮิตได้อะไร โอ้ ได้ โข่งคิตตันโล่ ผมยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลย ไอ้สุดฮิตเนี่ยถ้าทางเขาจะออกง่ายอยู่นะหนังสือจี้อันนี้เนี่ยครับได้มา2อันเลยเนาะ เดี๋ยวลองรวม อาจจะ อัพไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะ ขายอันจี้นี้ก่อน เปลืองนะครับ ไปสุ่มกันครับผม โอ้โห โอ้โห ช็อกเลย โอ้ สุดยอดเลยหายากมากนะครับ เต็มแล้วเหรอคะ อีกแล้วเหรอ อัปเกรดเลยครับผมจะอัพอันไหนผมติดอัพมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้อัพเลยเนาะ เดี๋ยวอัพก่อน เฮ้ย อัพแสงดิ ว่าผมมีแสงอยู่มั้งเอ้ยผมยังไม่ได้อัพแสง อัพแสงรอไว้ก่อนเลยก็ได้เนาะ ติดละโอเค ก็ไปสุ่มมาเลย ไปลองสุ่มดูครับมันจะออกยากไหมนะเห็นชื่อขึ้น กันเยอะอยู่เหมือนกัน ต่อไปก็อัพจี้นี้นะครับเดี๋ยวจะอัพให้ดูเนี่ยสุดทิศเนี่ย เดี๋ยวจะลองอัพให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไปสุ่มต่อครับ ออกยากนะครับ สำหรับผมมันออกยากนะ ออกยากอยู่เหมือนกัน มาเดี๋ยวจะลอง รวมให้ดู1อันนะครับ เนี่ยฮะ โหมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ เดี๋ยวจะลองรวมให้ดูแล้วกันนะ1อันโอ้ทองหมด ไม่ต้องห่วงครับผมมีที่ปั๊มทองอยู่ ลืมไปที่ปั๊มทองอยู่นี่ฮะ นี่ฮะปั๊มทองของผม ได้โคตรเยอะเลย เฮ้ย ได้ GS มาก็เอามาอัพอยู่ดีน่าจะเอามาอัพอยู่นะ อ่ะงั้นเดี๋ยวสุ่มก่อนแล้วกัน สุ่มให้หมดก่อน ได้แล้วครับ นี่นะครับ ผมได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้สีน้ำเงินนะครับ จะได้ไหมคู่มือไกด์ที่ผิดพลาดเนี่ย ผมต้องการอยู่อันนี้ มีความว้อนอยู่เหมือนกัน บวก1เครียดเลยอ่ะ โห เครียดมาก ตึงเลย ตึงเลยนะ เดี๋ยวอัปเกรดจี้อื่นก่อนแล้วกันครับ เอ้ย นี่มันจี้อะไรอะตัว S เนี่ย เอ้ย เดี๋ยวลองไปดูสิครับ มีกิจกรรมอยู่นะ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ อ๋อ คือให้แลกนะครับ โอ้ มีตั๋วสุ่มซีรีส์คริสตัลด้วยเนาะ ได้ น่าจะเป็นพวกจี้คริสตัลแหละ ที่ติดเกตนะฮะ อ๋อ แล้วก็ถ้าได้เหรียญทองนี้2อัน 2ชิ้นนี่ก็เอามาแลกได้ มา น่าสนใจ โอเค อย่างน้อยก็ยังถูกหน่อย อัปเกรดก่อน อัพอีกครับ อัพเข้าไป ขอทำการอัปเกรดก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับ ไปครับ ดูครับ แป๊บเดียวตังหายอีกแล้ว เห็นไหม ไม่ขึ้นเลยอะครับ ออกยากนะ สีน้ำเงินเนี่ย โห ติดยากด้วย ติดยากด้วยครับ ติดยากด้วยนะครับเนี่ย โอ้ จัดว่ายากอยู่ โอ้โห จี้ทองก็มา ไอ้จี้เอสก็มาเนาะ โอ้ มันหายากอย่างนี้เนี่ย มี โอ้โห ไม่ติดเลยเหรอ ติดยากงี้ได้เหรอ อัพแม่งเลยหมั่นไส้ ไป ติดยากจังเนี่ย มาครับ การรวมครั้งที่1นะฮะ ผมจะทำการรวมให้ดูครับ ว่าจะได้ไหม โอ้โห ได้ตั๋วบินด่วนคริสตัลนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมีอยู่แล้วครับ เนี่ย บวก7ด้วยเนี่ย แต่ได้ก็ โอเคครับ เปอร์เซ็นต์มากกว่า1 ช่างมัน ช่างมัน สุ่ม GL ไป ยังไม่ได้เลยอ่ะ จัดว่าหายากอยู่ และถ้ารวมนี่ผมจะได้อะไรไหม ไม่ได้นะครับ นึกว่าแบบรวมแล้วได้เนี่ย ได้ GB ที่เป็นอะไรอ่ะ GB ที่แบบที่เป็นเหรียญเมื่อกี้เนี่ย นึกว่าถ้าได้เนี่ยมันอาจจะคุ้มหน่อย แต่นี่ไม่ได้ครับ ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกัน เกลียดระบบใหม่มากเลยเนี่ย เอ้ยอัปเกรดอะไรอีกอะ มีอะไรให้อัพอีกอะเนี่ย อ่ะ อัพเลยอ่ะ อัพเลยอ่ะ ให้มานะก็นับ ให้มาอัพก็อัพอ่ะ ไปครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะ เพราะว่า ทำการสุ่ม พาเจ๊งกันเลยฮะ เจ๊งเช่นเคย รวมแม่งเลยหมั่นไส้ เอาอะไรมาให้อ่ะ อ่ะ มา โอ้โห โข่งคิดตั้น เช็ดเค นี่กูมีแล้วนะเนี่ย อันเนี้ย บวก5 S บวกด้วยนะเนี่ย โอ้โห ให้เอามาทำอะไรเนี่ย อ่ะ อัพอีกครับ อีเวนต์นี้ โอ้ย ผ่านทองกันอีกแล้ว โอ้โห ไม่ติดด้วยครับ โคตรเหี้ยเลย เห็นคนอื่นนี่เขาขึ้นชื่อกันเต็มเลย ของผมนี่ชื่อยังไม่ขึ้น โอ้โห ยังไม่ได้เขาเลยครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับ ยังไม่ได้กับเขาเลยอ่ะ หายากไปไหน ให้เยอะนักใช่ไหม ไป อัพแม่งเลย เนี่ย ไม่ติดอีก นี่กูเหลือตังค์ 4,000 แล้วนะเนี่ย เฮ้ย มันจะไม่เหลืออะไรให้ขายแล้วเนี่ย ขายแดกเนี่ย โอ้ ได้แล้วครับ คุณผู้ชมครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะแลกให้ดูกัน แต่ก่อนอื่นขอไปเบิกตังค์ก่อน ต้องเบิกตังค์แล้วล่ะ ต้องขายการ์ดแดกสักใบสองใบแล้วล่ะ ขายอะไรดีเนี่ย มีอะไรให้ขายแดกเนี่ยฮะ แม่งไม่มีอะไรให้ขายแดกนี่ฮะ ขายแม่งไปเลย เกะกะ เนี่ยฮะ ขายเลยครับ เนี่ยซุดเนี่ย เปิดได้เยอะแยะ เนี่ย เจสสิก้าเนี่ย เปิดได้เยอะแยะ ขายไป เกะกะ คิดทีนอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวค่อยมาขายที่หลังเอา มาครับ นี่นะฮะ พอได้เนี่ย เนี่ย พอได้ครบแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมาแลกจี้ A เป็นจี้สมุดผิดพลาด สมุดสุดทิศ หรือว่าอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งเอาไหนดีวะ เอาเนี่ยผิดพลาด ไปเลย มาแลกแล้วก็กดรับตรงนี้ นะครับ นี่กดรับตรงนี้เนาะ ไป โอ้เพชรก็หมดครับ สุ่มเป็นเพชรหมดแล้วเหรอเนี่ย เพิ่งรู้เนี่ย หันมาดูอีกทีเอาหมดแล้วเหรอ ติดบวก3ด้วย โคตรเหี้ยเลย ไปครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ บายครับคุณผู้ชมครับลองอีกรอบครับ ถ้ารอบนี้ไม่ติดนี่ หรือไม่ได้นี่ไม่เอาแล้วนะเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยโมโหแล้วเนี่ย โอ้ โหหาโคตรยากเลยอะ โอ้เครียดเลย ตึ๊บเลย ตึ๊บเลยอะ ผมจะทำยังไงดีครับเนี่ย โอเค ยังไงก็ อีเวนต์นี้ไว้ก่อนละกันครับ เนื่องจากว่า แม่ง ไม่เหลือแล้ว คำว่ามันนี่เนี่ยตังนี้ไม่เหลือแล้วครับตังเหลือ400,000เพชรเหลือ3นะครับ สุ่มแม่งเลยหมั่นไส้มีที่อะไรให้ดีๆให้กูมั่งเนี่ยฮะ โอ้มาแต่อย่างนี้ โอเคครับ สำหรับอีเวนต์นี้เนี่ย <sighs> ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ ยังไงเจอกันอีเวนต์หน้านะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยครับอีเวนต์นี้ จี้นี่จัดว่าหายากอยู่นะไอ้คริสตัล2อันนี้เนี่ย สำหรับใครที่หากันได้ง่ายเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะฮะไงเจอกันอีเวนต์หน้าครับสวัสดีครับผม